ไปถึงเอาละ เอายังไงดีก็ บอกหลวงพ่อว่าหลวงพ่อครับ เอาละเดี๋ยวเรื่องตั้งศาลนะผมจะออกแบบแล้วก็หาผู้รับเหมามาหลวงพ่อผมตัดสินใจละผมจะอัญเชิญมาที่นี่เพราะว่า พระองค์ท่านเนี่ยเดี๋ยวมี อะไรนะมีเหมือนกับเราหลอกกันแล้วใช่ไหมฮะเหลือแต่อัญเชิญแล้วผมก็ถามอาจารย์แม่ว่าอาจารย์แม่ครับถ้าผมจะอัญเชิญมาวัดหลวงอาจารย์แม่บอกอนุญาตเลยนะครับก็เหลือแต่ตั้งศาล ไปหาผู้รับเหมาอ่ะที่สนิทที่รักกันน่ะรู้จักกันน่ะอยู่บนด้วยกันมานานน่ะแต่ถึงเวลาธุรกิจเนี่ยเอาแค่นี้เลยนะผู้การ 400,000 ผมก็โอ้โห 400,000 ละ เอ้า 400,000 ก็ 400,000 เหมือนจะเป็นคนที่หน้าตาดีบุคลิกให้ตังค์เยอะ <laughs> รับปากเลย 400,000 ก็ 400,000 เสร็จปุ๊บ ทำยังไงล่ะกลับมาบ้านปุ๊บกราบคือหัวเตียงผมจะมีองค์รูปพระเจ้าตากอยู่นะฮะที่ จะมีทุกจุดนะที่บ้านจะมีทุกจุดมองไปนะท่านก็มองผมนะไม่รู้จะมองกันยังไงเรามอง <laughs> ก็กราบปู่ครับขอให้ผมมีตังค์ 400,000 นะผมจะได้ทำให้เรียบร้อย ก็อธิษฐานจิตอย่างเงี้ย <coughs> วันหนึ่งผมไปเจอคุณบัตร คุณสมบัติเนี่ย เป็นคล้ายๆช้างเนี่ยคล้ายๆช้างก็คือเป็นคน บ้านๆนะฮะภาษาเราเขาเรียกชาวบ้านธรรมดา ไม่มีผลประโยชน์ ไม่มีคุณต่างตอบแทน ไม่มีอะไรเลยเป็นคนพื้นๆวันนี้ที่ผมตั้งใจให้เราได้มาทานกันที่เนี่ยเพื่อรู้จักกับลูกน้องคนนี้ที่บ้านเจ้าช้างก็คือเขามีความเป็นพื้นมาก ไม่มีความเป็นศิวิไลที่จะมาถึงเรื่องของการต่างตอบแทนที่มากมายคือผมจะอยู่กับลูกน้องแบบนี้ คุณบัตรก็เช่นกัน คบกันมาตั้งแต่ผมเนี่ย3 ดาวเป็นผู้กองแล้วก็เป็นสารวัตรเป็นรองผู้กำกับคิดดูว่า30 กว่าปี ไม่เคยทำอะไรที่เป็นต่างตอบแทนกันเลยแต่คบกันด้วยใจ นะครับไปบ้านเขาเขาก็จะทำสาโทให้ผมดื่ม ผมก็เมาสาโทแล้วก็สนุกสนานแล้วก็กลับมา แล้วก็จนชาวบ้านแถวนั้นน่ะก็ถามผมว่าทำไมคุณบัตรเนี่ยไปรู้จักกับคนระดับนายพลได้ เขาก็ตอบไม่ถูกเหมือนกันว่ามันไปต้องชะตากันยังไง จากการที่คุณบัตรเนี่ยก้าวขาเข้ามา หาผมในการอาสาที่จะสร้างศาลเนี่ยก็ต้องยกความดีให้กับลูกน้องผมคนหนึ่งนี่ส่งฤทธิ์เสื้อเหลืองเนี่ยนะนี่ ผมบอกว่าวันพรุ่งนี้ให้ตั้งจิตดีๆแล้วก็ขอสมเด็จพระเจ้าตากสินเลยให้ได้เป็นสารวัตรเนี่ยนะเอาตีปีนี้เลยครับเนี่ยนะให้ตั้งจิตดีๆ ลุ้นสารวัตรมาหลายปีแล้วผมอยากให้เขาเป็นฮะก็กะจะให้เป็นปีนี้ให้ได้ ก็ ทรงฤทธิ์เนี่ยเขาก็อยู่กับผมมาตลอดเขาเห็นละ เขาก็ไป คุยกับพ่อบัตร เขานับถือกับสมบัติว่าเป็นพ่อบัตรก็เรียกพ่อบัตร เพราะอะไรเพราะผมเนี่ยจะทำโครงสร้างเป็นไม้เป็นอะไร เขาก็เลยไปคุยกับพ่อบัตรเกี่ยวกับเรื่อง ไม้ที่จะมาเป็นอุปกรณ์ในการสร้างศาล พ่อบัตรบอกผู้การจะทำศาลใช่ไหม ผมเองเลยนี่แหละคือจุดเริ่มต้นของศาลหลังนี้ที่ราคา ต่ำลงมาจนไม่ต้องหาเงินถึง 400,000 ผมมีเงินในกระเป๋าแค่ 200,000 ผมทำศาลจนเสร็จนะครับสมบูรณ์เพราะ ผมมาเจอคุณบัตร แล้วเขาก็พูดกับผมว่าผมเนี่ยสร้างบ้านมาเยอะสร้างวัดมามากแต่ผมไม่เคยสร้างวังให้กษัตริย์ โอ้โหกินใจมากเลยนะ